เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงโควิดนี่ปัญหามันเยอะเหมือนกันนะ บางธุรกิจก็เปิดร้านไม่ได้นะ อย่างของเราเนี่ยเปิดได้แต่ก็ว่ามันก็มีปัญหาเยอะนะในเรื่องแบบว่าพนักงานก็ออกมาทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันก็เสี่ยงใช่ไหม บางคนก็ต้อง work from home ไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่แบบเป็นพนักงานขายอย่างเงี้ย ก็จะ work from home ยังไงมันงานมันไม่ได้เอื้อให้ work from home แต่ว่าวันนี้จะมีไปสัมภาษณ์งาน มีนะสัมภาษณ์มาประมาณ 5 คน ไม่รู้ว่าจะมากี่คน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังออกไม่ได้ ระหว่างที่เรารอเราก็จะ ไม่ได้ทำงานนะครับ เป็นการเล่น Ragnarok นะครับ เปิดไว้ เป็นการเปิดไว้ <laughs> เปิดไว้ทำไม แต่ว่ามันก็เป็นความสุขทางใจสำหรับ คนแก่ๆคนหนึ่งนะ ถ้าคนรุ่นผมเนี่ยก็จะรู้ดีว่า Ragnarok เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามันตราตรึงใจ ไม่ว่าจะออกมากี่เวอร์ชันเนี่ย ก็จะเล่นมันนะครับ รูปนี้นะครับ เราก็เลยต้องรอ <laughs> เห็นปะ มาแต่งตัวมาเหมือนเลยเว้ยไม่ได้ออกกันสักที ตอนนี้เราก็จะมาทำการ
อ้วนแกต้องมาอยู่เนี่ย
แอคอาร์ต
ฉันนั่งตรงนี้ละ อุ้ยเบียด <laughs> เราอ้วน
อ๋อต้องอย่างนี้เนี่ยมันต้องเข้าไปข้างหลังนี้
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่ามันเดี๋ยวไป crop ใช่ป่ะ
ตกเทียบอ่ะ ของก๊อปปี้มากอ่ะ มองเห็นไหม บาย
ได้เวลาออกจากบ้านแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ ตามธรรมเนียมการออกจากบ้านนะครับ ต้องบอกลาน้องแมวก่อน ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับมานี้ เงี้ยว ออกจากบ้านเร็ว โอ้ย นี่ ผลของการ ติดฟิล์มมาใหม่ คือการที่เราเปิดกระจกไม่ได้ไปอีก 7 วัน แล้วคือเซ็งมากเว้ยพอเข้ามาในรถใช่ป่ะ เราก็จะไปเจอ แสงไฟที่มันสะท้อนกับกระจกแบบนั้นอะ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่า Daylight เราขาด ดูดิ เนี่ย Daylight ขาด ใช้มาหลายรุ่นนะ เป็นเรื่อง Daylight หมดเลย อันนี้ไปแล้ว ถึงแล้วนัดสัมภาษณ์ตอนเที่ยง ตอนนี้มัน 11:30 ยังไม่ครึ่ง เดี๋ยวโทรหากงก่อนดีกว่า เพราะว่ากงกับม่า ติดโควิด แต่ว่าใกล้จะออกแล้วมั้ง ไม่รู้ออกวันไหน โทรก่อน ฮัลโหล กงออกวันไหนเนี่ย
เอาไหนอ่ะ
อ้าวเขายังไม่ได้บอกว่าออกวันไหน เย้
ไม่มีบอกแล้ว เรายังไม่ถามเลย
อ๋ เดี๋ยว มันจะ14 วันยังไง
ไม่รู้ดิ มันมากี่วันแล้วยังไม่รู้เลย
แล้วตอนนี้หายใจเป็นไงบ้าง
ก็สบายคล่องตัว
คล่องตัวแล้ว
มีที่อื่นน้ำอย่างเดียว
ลืมวันที่กงเข้า ว่ากงเข้าวันไหนกงกกินกล้วยน้ำว้า ก็สัมภาษณ์งานเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันนะครับ <laughs> เติมน้ำมันเพราะว่ากิฟส่งมาเว้ยอยากให้ดู กิฟบอกว่า เติมน้ำมันบางจากแจกมังคุดเติมบางจากแจกมังคุด แล้วเขาบอกว่า ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะเติมเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวลองไปดูกันว่าแจกจริงป่าวะมังคุด <laughs> นี่ว่ะจริงว่ะฟรีมังคุดเว้ย B7 เต็มถังครับ อีกแป๊บหนึ่งตอนนี้เติมอยู่เต็มถังเท่าไหร่วะเนี่ย บัตรเต็มไปหมดเลย บัตรที่นี่เป็นบางจาก ใช้บัตรเครดิตก็จะเอาแต้ม ไปทำนู่นทำนี่ได้เพราะว่ากิฟเนี่ยชอบใช้แต้มถ้าได้มังคุดนี่มันก็ดูแบบดูแปลกๆแล้วก็น่ารักดีนะวันนี้ไป สัมภาษณ์คนมาก็เพราะตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีหลากหลายอาชีพที่ตกงานนะครับแล้วก็มาสมัครงานแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็เป็นคนงานพวกแบบกองถ่ายอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกับเราสักเท่าไหร่ เห็นเยอะเลยครับคนตกงานช่วงโควิดงานพวกสายการบินท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะมาสมัครงานเยอะแล้วแบบโอ้โหบางอาชีพเนาะเราคิดว่ามั่นคงแล้วอย่างเช่นแอร์โฮสเตสอย่างเงี้ยก็มีปัญหาเหมือนกัน ขอบคุณครับ ได้แล้วมังคุด บางจากแจกมังคุดครึ่งกิโล นี่ ระหว่างทางเข้าบ้านก็เจอ <laughs> ที่ดูดฝุ่น กิ๊บซื้อมาแน่เลย เพราะว่าอันเก่าเป็นของไดซันแต่ว่ามันชาร์จไม่เข้าแล้วเราก็ทำใบประกันหาย จนทำให้เราไม่มีที่ดูดฝุ่นใช้นี่ที่ดูดฝุ่น กิ๊บสั่งมาแล้ว
ให้สั่งให้แก
นี่ของขวัญ
เอ๊ะ มังคุด
<laughs> นี่นะครับกิ๊บเป็นคนสั่งมังคุดให้เราไปเติมน้ำมันแล้วดูเติมน้ำมันไป1,000 กว่าบาทได้มังคุดนี่
ดีใจมากเลยมังคุดฟรีขอกันแกหน่อย
มังคุดฟรีเขาบอกว่าถ้าเป็นเติมขั้นต่ำได้นะมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะได้
นี่กิฟสั่งให้แก เพราะว่า อ่ะก่อนเราต้องบอกว่าเคยซื้อไดซันมาแล้วพอทำเสีย
เมื่อกี้มอบตัวไปแล้วเมื่อกี้พูดมอบตัวไปแล้ว
ปุ๊บ รอ ไม่ไดซันคือเครื่องสองเครื่องแรกอิเล็กโทรลัก
อันนั้นเสีย
อ่ะอันสองไดซันก็เสียนี่เครื่องสามต่อไปถ้าไม่มีแล้วนะต่อไปคือมือใช้มือกวาดไม่ให้ใช้ที่ดูดฝุ่นคนซื้อคนจ่ายตังค์นี่คนนี้
ดุจริงๆเลยแล้ววันนี้ทำอะไรให้กินน่ะวันนี้ไม่ทำกับข้าวโอ้มันจะถ่ายทำกับข้าวให้หน่อย
เริ่ม โอ้พรุ่งนี้ละกัน
ไม่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ นี่วันนี้เราจะกินส้มตำ กับ ส้มตำกับไส้กรอก
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
เท่เด เสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนไดสัน เป็นอย่างมาก การใช้งานก็เครื่องแรงมาก นี่จะมีปุ่มบอกตรงนี้ด้วย เป็นว่าเราอยากได้แรงเท่าไหน ขอบคุณครับ
ตั้งใจดูด้วย จะบอกตั้งใจทำงาน อ้วนนี่
ไปแล้ว วันนี้เป็นการ test vlog นะครับ ถ่ายเล่นๆ เก็บไว้ดู อีก 5 ปีมาดูก็จะรู้ว่าวันนี้อ้วนยังไง
วันหน้าจะอ้วนกว่านี้ เย่
เย่ bye bye กล้องก่อน
บาย